กลับมารับชมสุดยอดข่าวกันครับ ชนะเลือกตั้งปี 2566 ในความหมายของแต่ละพรรคการเมือง สิ่งที่คาดหวังเป้าหมายที่เปรียบได้กับหลักชัยของพรรคการเมืองต่างๆที่กลายเป็นยุทธศาสตร์ในการกำหนดยุทธวิธีสู้ศึกเลือกตั้งปี 2566 การเลือกตั้งในบริบทของประเทศไทยได้สสมากที่สุดไม่ได้หมายความว่าจะชนะหรือจะตั้งรัฐบาลได้เสมอไปตัวอย่างก็มีให้เห็นมาแล้วจากการเลือกตั้งปี 62 ที่ฉีกธรรมเนียมปฏิบัติและมารยาททางการเมืองที่ยึดถือกันมาอย่างยาวนานสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์จึงไม่ใช่พรรคใดได้สสมากที่สุดแต่คือพรรคใดจะรวบรวมคะแนนเสียงทั้งในส่วนของสสและสวได้มากที่สุดในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ดังนั้นแล้วยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ของแต่ละพรรคจึงแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพกำลังภายใต้เงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆ ซึ่งแน่นอนแหละว่าทุกพรรคอยากเป็นรัฐบาลแต่เมื่อประเมินจากศักยภาพของตัวเองเป็นที่ตั้งก็ทำให้นิยามคำว่าชนะเลือกตั้งปี 2566 ของแต่ละพรรคมีความหมายที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ 1. พรรคเพื่อไทยสิ่งที่หวังแลนสไลด์และได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีการประเมินกันครั้งแล้วครั้งเล่าจนเกือบกลายเป็นข้อเท็จจริงไปแล้วทั้งที่การเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือพรรคที่จะได้สสมากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยแต่ถึงกระนั้นก็ตามทีมันเป็นคนละเรื่องกับการได้เป็นรัฐบาลดังตัวอย่างในการเลือกตั้งปี 62 ที่พรรคเพื่อไทยแม้จะส่งผู้สมัครลงไม่ครบทุกเขตแต่ก็ได้สสเป็นอันดับหนึ่งแต่ด้วยแต้มที่ชนะไม่ขาดไม่สูงจากอันดับ2นั่นก็คือพลังประชารัฐมากนักที่ต่อมาสามารถรวบรวมเสียงสสได้เกิน 250 แบบปริมๆและเหล่าสวก็โหวตหนุนบิ๊กตู่เป็นนายกทำให้พรรคเพื่อไทยต้องกล้ำกลืนเป็นฝ่ายค้านมาเกือบ 4 ปีในการเลือกตั้งครั้งนี้แม้พรรคเพื่อไทยยังคงเสียเปรียบเรื่องสวที่ยังมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกแต่ก็หวังว่าถ้าสามารถได้สสอย่างถล่มทลายก็จะสร้างความชอบธรรมกดดันไม่ให้สวเลือกแคนดิเดตนายกที่ส่อไปทางสวนมิติแห่งมหาชนดังนั้นแล้วเป้าหมายที่พรรคเพื่อไทยวางไว้ก็คือต้องแลนสไลด์เท่านั้นล่าสุดได้มีการขยับเป้าขึ้นเป็น 310 เพื่อปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกแต่จากการประเมินของพรรคการเมืองต่างๆรวมถึงเหล่ากูรูในวันนี้ก็เห็นตรงกันว่าแม้พรรคเพื่อไทยจะได้สสมากที่สุดแต่คาดว่าไม่ถึงขั้นแลนสไลด์น่าจะอยู่ราวๆ200 บวกลบและแนวโน้มตรงนี้ทำให้อีก2พรรคมีลุ้นที่จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแม้จะได้จำนวนสสไม่มากนักก็ตาม 2. พรรคพลังประชารัฐ สิ่งที่หวังได้สสมากกว่ารวมไทยสร้างชาติและบิ๊กป้อมเป็นนายก ในการเลือกตั้งครั้งนี้แม้มีความเป็นไปได้ที่พรรคพลังประชารัฐจะลดสเกลลงจากพรรคขนาดใหญ่กลายเป็นพรรคขนาดกลางโดยคาดว่าจะได้สสประมาณ 40 คนบวกลบแต่ด้วยแต้มต่อที่รู้ๆกันว่ามีสวจำนวนหนึ่งพร้อมให้การสนับสนุนทำให้ชื่อของบิ๊กป้อมเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่มีโอกาสเป็นนายกคนต่อไป โดยบิ๊กป้อมใช้ยุทธวิธีที่ยืดหยุ่นประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าพร้อมร่วมรัฐบาลกับทั้งสองขั้วภายใต้สโลแกนก้าวข้ามความขัดแย้งซึ่งหมากที่วางไว้ก็คือหากเพื่อไทยไม่แลนสไลด์แต่อยากเป็นรัฐบาลก็อาจจำเป็นต้องบวกกับพลังประชารัฐที่มาพร้อมเสียงสวจำนวนหนึ่งด้วยการแท็กทีมกันภายใต้เงื่อนไขบิ๊กป้อมต้องเป็นนายกแต่สมมุติว่าพรรครวมไทยสร้างชาติสามารถรวบรวมจำนวนสสจากพรรคต่างๆได้ในระดับมีลุ้นและถ้าได้พลังประชารัฐมาร่วมด้วยก็จะได้เสียงสวสนับสนุนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยซึ่งในกรณีนี้หากพลังประชารัฐได้สสมากกว่ารวมไทยสร้างชาติก็จะกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้บิ๊กป้อมสามารถต่อรองตำแหน่งนายกได้อีกเช่นกันหากทางรวมไทยสร้างชาติต้องการเป็นรัฐบาลการเดินเกมของพลังประชารัฐจึงเรียกว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเชียว 3. พรรครวมไทยสร้างชาติสิ่งที่หวังได้สสมากกว่าพลังประชารัฐและบิ๊กตู่เป็นนายก แม้จะเป็นพรรคเกิดใหม่แต่กูรูหลายคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าประมาทไม่ได้เด็ดขาดเพราะต้องยอมรับว่าชื่อของบิ๊กตู่ยังขายได้ในกลุ่มอนุรักษ์นิยมซึ่งเมื่อประกาศตัวเป็นหัวขบวนขอยืนอยู่คนละข้างกับพรรคเพื่อไทยทำให้ได้ใจพลพรรคฝ่ายขวาเป็นอย่างมากโดยประเมินว่าพรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะได้สส 35-40 คนซึ่งเป็นเรทใกล้เคียงกับพลังประชารัฐแต่ก็มีความได้เปรียบตรงมีเสียงสวจำนวนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะมากกว่าบิ๊กป้อมแต่ถ้าทั้งบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมผลึกกำลังกันก็จะได้เสียงสวหนุนอย่างเป็นก่อเป็นกำในระดับยกสภาเลยทีเดียวซึ่งสมมุติว่าหลังเลือกตั้งทั้งสองพรรคตกลงปลงใจกลับมาเป็นทองแผ่นเดียวกันหากรวมไทยสร้างชาติได้สสมากกว่าพลังประชารัฐตรงนี้ก็จะกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้บิ๊กตู่สามารถต่อรองตำแหน่งนายกได้เช่นเดียวกัน 4. พรรคก้าวไกลสิ่งที่หวังได้ร่วมรัฐบาลเฉพาะกับขั้วประชาธิปไตย สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีพรรคก้าวไกลร่วมด้วยเสมอไปอันเนื่องมาจากพรรคก้าวไกลได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่ขอร่วมรัฐบาลกับพรรคที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารไม่ขอร่วมงานกับ3ป.ไม่ว่าจะป.ใดก็ตามอย่างเด็ดขาด ดังนั้นในกรณีที่พรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นต้องแท็กทีมกับพลังประชารัฐเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลก็ต้องกลายเป็นฝ่ายค้านไปโดยปริยายตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชน 5. พรรคเสรีรวมไทย สิ่งที่หวังได้ร่วมรัฐบาลโดยไม่มีรวมไทยสร้างชาติพรรคเสรีรวมไทยของตู่ใหญ่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็เป็นอีกพรรคหนึ่งที่ประกาศอย่างชัดเจนไม่ขอร่วมรัฐบาลกับบิ๊กตู่แต่สามารถร่วมงานกับบิ๊กป้อมได้ ฉะนั้นแล้วสมมุติว่าหากพรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นต้องแท็กทีมกับพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นบิ๊กป้อมหรือแคนดิเดตเพื่อไทยเป็นนายกพรรคเสรีรวมไทยก็มีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลจึงมีแนวโน้มสูงว่าหากหลังเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรคเสรีรวมไทยก็จะได้เข้าร่วมด้วยอย่างแน่นอน 5. พรรคภูมิใจไทยสิ่งที่หวังได้ร่วมรัฐบาลแบบมีอำนาจต่อรองในการเลือกตั้งครั้งนี้คาดกันว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้สสมากเป็นอันดับ2รองจากพรรคเพื่อไทยตัวเลขกลมๆน่าจะอยู่ที่80ที่นั่งแต่หากจะวางเป้าไว้100ก็ถือว่าไม่ใช่เรทที่ไกลเกินเอื้อมแต่ถึงกระนั้นก็ตามทีภูมิใจไทยก็เลือกเดินหมากไม่แข่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลกับใครเน้นชัวร์ไว้ก่อนขอให้ได้เป็นรัฐบาลแน่ๆไม่ว่าจะอยู่กับขั้วใดก็ได้หมด และด้วยจำนวนสสที่คาดว่าจะค่อนข้างสูงจึงทำให้พรรคภูมิใจไทยกลายเป็นพรรคตัวแปรที่มีอำนาจต่อรองสูงตามไปด้วย 7. พรรคประชาธิปัตย์ สิ่งที่หวังได้สสไม่น้อยกว่าเลือกตั้งครั้งก่อนและเป็นรัฐบาล ประชาธิปัตย์ก็เป็นอีกหนึ่งพรรคที่วางยุทธศาสตร์ไว้อย่างชัดเจนว่าต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นและตั้งเป้าแบบไม่กดดันตัวเองนักนั่นก็คือต้องได้สสไม่น้อยกว่าการเลือกตั้งปี 62 นั่นก็คือ 52 คนขึ้นไปซึ่งเป็นตัวเลขที่มีความเป็นไปได้อยู่และหากเป็นไปตามเป้าก็คาดว่าประชาธิปัตย์จะกลายเป็นพรรคตัวแปรที่แม้ได้สสไม่มากนักแต่ก็มีพลังอำนาจในการต่อรองสามารถเลือกเก้าอี้รัฐมนตรีที่หมายปองได้เลยทีเดียวนี่คือคำว่าชนะเลือกตั้งในความหมายของแต่ละพรรคการเมืองขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ nationtv.tv ครับ